สวัสดีครับผมพบกับครัวเล็กๆอีกเช่นเคยนะครับผม มื้อนี้เราเสนอเมนู ย่างไส้อ่อนเนาะครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งวัตถุดิบและวิธีการเฮ็ดกันเลย โอเคครับผมตอนนี้ย่างไส้หมูของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองซิมเบิ่งกันเลยนะครับผมว่ามันสิจัดจานส่ำใดครับ มื้อนี้มีเพื่อนเต๋ามานำเนาะครับผมมานี่มาเล่นมาเล่นนำก็เลยเฮ็ดย่างไส้หมูสู่สู่กันกินเนาะ
สวัสดีครับผม
นี่ครับผมมื้อนี้ก็มีผักมากมายหลายอย่างเนาะครับนี่ เอาเรามาลองซิมเบิ่งกันเลยครับว่ามันสิแซ่บส่ำใดเนาะครับมามาครับผมมาแซ่บนำกันที่นี่
มีหลายอย่างมีหลายอย่าง
ตัดก่อนทัน อืมสิ อื
คำใหญ่ๆคำใหญ่
ม อืมนี่ครับผม ยังร้อนๆอยู่ครับโอ้ย ย่างมาใหม่ๆ โอ้มาเด้อครับมาเด้อพี่น้องเอ้ย สูตรนี่ หอมคักหอมแน่ ตัดไหมเอาอีก เอาเพื่อนมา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 แก่ข้าวก่อนเอามามามาโอ้ฉันแกอืม อืม โอ้ มีแห้งท้องคักๆแบบนี้โอ้ย มามามาที่นี่ครับอืม
ๆงัดบานเนี่ย
อืม ข้าวเหนียว ซื้อมาจากตลาดมื้อนี้
ข้าวเหนียวฮ้อน
โอ้นี่ครับผมผักกาดหินในบ้านเฮาโอ้ย จิ้มมาทำจิ้มซีฟู้ด อืมขึ้นดังครับขึ้นดัง ของแท้อยู่หินอยู่ อืม น้ำจิ้มมะขามเปียก อืม เป็นไงหมอเผ็ดบ่ จัดจานนะ
เขาท่าเขาท่า
จัดจานครับ แจ่วพริกดิบซีฟู้ดเฮา
คำขอไงโป้มคุยเข้าไปนั่น
กินดีอยู่ดีบอกรถมาอยู่นี่ครัวเล็กๆบอกเลยกินดีอยู่ดีครับ อัดสามอัดตีเลย
บอกเราให้ไปซื้อมาก่อนนั่นก่อนบ่อน เบื้องหน้าเลยมัน น้ำจิ้มจี๊ดจ๊าด เผ็ดน้ำดัง
จัดจานเนาะน้ำจิ้มพริกดิบ ถ้าอันนี้สิออกหวานๆเปรี้ยวส้มๆเนาะส้มมะขามเปียกเนาะเอาดิ อืม นี่เนาะอันกรอบๆเนาะ
บ่เข้าดอกดังไฟอยู่
เริ่มได้การแล้วทีนี้เริ่มออกฤทธิ์แล้ว
ม่วนม่วนม่วนแล้วก็ยัด
คุยน้ำจิ้มนะน้ำจิ้มส่ง รสชาติเด็ดแห้ง อืมนี่ครับเลย
อืมละ สุดยอด ทำยังไง คุยเอาเลย
หอมหอม มาเป็นส่วนครับ
อืมด้วย จวดครับ
จวดลายว่าซั่นเด้เพิ่นว่าเพื่อนเตาว่า
มาเลยบัดพี่น้อง เทียบเสียงนี่มันต้องซ้อนสองซ้อนสาม คำบปม
เออหมูโปมเนาะ อืมเตามึง
สองพอ สามนาทีไงเพิ่น
อืมน้ำจิ้ม
ด้วย
บ่ครับ
มันนี่คำบปม
อืม
อืม งัด
โอ้นี่
ไม่ต้องเอาอย่างไร กำลังเบาเลยหรอก งัดพี่น้อง
อืมนี่พี่น้อง
อืม หวานเจี๊ยบ
เอ้าแฟนสวยดิเพื่อนอ้าวขอได้สันได้ขอได้ขอแฟนซะขอแฟนสวยๆซะ
อ่าอืม
สุดท้ายแฟนสวย ขอบคุณหลายๆเพื่อนเด้อ
เบิ่งกันได้อครับ นี่แหละหมูหักหมูแห้ง
ขอบคุณหลายๆเพื่อนหมู่ฮักหมู่แพง
ย่างสีบ่แบ่งดอก
โอเคครับผมสำหรับเมนูย่างไส้หมูมื้อนี้ก็อิ่มท้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อยากได้เมนูใดคลิปใดสไตล์ใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผม เดี๋ยวผมสิกลับมาเฮ็ดขั้นตอนวิธีการสไตล์ครัวเล็กๆของเราคือเก่าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับเมนูนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ